สวัสดีครับวันนี้ต้นสายนักสู้นะครับได้มาเยี่ยมค่ายโคของผู้ใหญ่ดำวังคีรีใช่ไหมครับวังคีรี
ของโกไอ้ดูดปานเพชร
โหนดปานเพชรยอดเด็ดเพชรแสนเกรียงไกรหรือว่าไอปานวังคีรีนะครับ ตอนนี้อายุวัวกี่ปีได้แล้วครับ
อายุประมาณ14-15 ปี
14-15 ปีใช่ไหมครับชนกี่ครั้งแล้วครับ
ติดคู่มา17 ครั้ง
ติดคู่17ครั้งครับ
ได้จน10 ครั้ง
ได้ชน10ครั้งครับ
ได้กิน5 ครั้งยกกัน
ได้กิน 5ครั้งอ๋อ
ยกจะ 2 ไม่เคยเสียใคร
แล้วก็ยก ก็ได้กินมัดจำ5ครั้งยกเลิกกัน2ก็คือไม่เคยเสียมัดจำใคร แล้วชนที่ไหนบ้างครับ
แรกจนเปิดหัวที่สนามโบโลครับ
ครั้งแรกสนามบ่อล้อชนกันข้างเดิมพันเท่าไหร่ได้ครับ
ไม่มากครับตรงข้างละ 160,000
ข้างละ160,000เป็น 320,000 อ๋อ
320,000หัวแรก
ชนนานไหมครับ
จน17 นาที
17 นาที แล้วหัวที่2ครับ
หัวที่สองมาชนะ ที่นาบิลานครตรัง
นาบินหลาครับบ่อนน่าจะเป็นบ่อนเก่าใช่ไหมครับสนามเก่า
บอนเก่า นาบิลา
ครับ ก็เดิมพันเท่าไหร่ครับตอนนั้น
เดิมพัน 300,000 นะ
300,000 320,000อะไรประมาณนี้ครับ
320,000
ครับแล้วก็ชนะกี่นาทีได้ครับ
ชนะ สองนัด
นิดเดียวอ๋อแป๊บเดียวเหมือนชนะโผงมา
แป๊บเดียวชนะ ชนะผม
แล้วหัวสามนี่ที่ไหนครับ
หัวสามก็ที่เดิมนาบิลาเหมือนเดิม
นาบินหลา ก็เดิมพัน
เดิมพัน ขอละ800,000นะ
อ๋อฝ่ายละ800,000แล้วก็ถือว่าขึ้นเป็นคู่เอก
ขึ้นคุย
ครับ
นะหัวสาม
แล้วได้เสื้อสามารถกี่ตัวได้ครับ
จน10 ครั้งที่ไม่ได้เสื้อก็มี2 ครั้ง
ครั้งแรก
ครั้งแรกกับครั้งสอง
อ๋อครั้งแรกครั้งที่สองนี่คือครั้งที่สามก็คือเสื้อสามารถตัวแรก
ตัวแรก
เดิมพันข้างละ800,000เป็น1,600,000สองฝ่ายชนะวัวที่ไหนครับพอจำได้ไหมครับ
วัวชนะพระเอกขอพระแดงพระเอกจังวัว
พระเอก ขาวพระเอกก็ใช้เวลาชนนานแค่ไหนครับ
ประมาณ17-18 นาทีเหมือนกันนะ
17-18 นาที
เป็นรองตลอดเป็นรอง
แล้ว เป็นรองตลอด แล้วครั้งที่สี่ล่ะครับ
ครั้งที่สี่ชนะจนหนองบัวใหญ่
ชนหนองบัวใหญ่ครับ
ไอ้ด้วนหนองบัวใหญ่ด้วน
ไอ้ด้วนหนองบัวใหญ่
หัว
หนองบัวใหญ่
ทุ่งโพบองทุ่งโพ
อ๋อของสนามทุ่งโพครับ
มาจนหนองบัวใหญ่
ชนกันเดิมพันเท่าไหร่ครับตอนนั้น
800,000เหมือนกันครั้งละ800,000 เหมือนกัน
800,000 เหมือนกันชนนานแค่ไหนครับ
บวงเดียว
ผงเดียว ครั้งที่ห้าครับ
ที่ห้าชนะไอ้ดือ
ไอเด๋อครับ
บอลเสาธง
สนามเสาธงเดิมพันข้างละ
ห้าล้านแล้ว
อ๋อข้างละล้านชนนานแค่ไหนครับวันนั้น
22 นาที
22 นาที ไอเด๋อ แล้วหนที่หก
แล้วก็มาจนในหนองบัวใหญ่ครั้ง
หนองบัวใหญ่
จนใน สิงห์เจ้าเกาะ
สิงห์เจ้าเกาะอ๋อครับ เดิมพันข้างละ
ห้าละ800,000
800,000ก็ใช้เวลา
จะมา20 กว่านาที
20 กว่านาที หนที่เจ็ดเหรอครับ
วันที่7ก็ไปเหนือเลย
ไปที่เหนือไปที่สุโขทัย
สุโขทัย
ไปชนกับวัวเจ้าถิ่นอ๋อวัวดอย
วัว ดอยภูทับเบิก
อืม
พญานาคขาว
อ๋อลังสาดพญานาคขาว
ภูทับเบิก
ครับค่ายภูทับเบิก ตอนนั้นเดิมพันประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
1,000 ล้าน
ข้างละ1 ล้านบาทเป็นหัวแรกที่ขึ้นไปชนที่เหนือ
ใช่
แล้วขอถามสักนิดครับขึ้นไปชนที่เหนือได้ไงครับมีคนติดต่อมาหรือว่ายังไงครับ
เขามาติดต่อ
อ๋อเขามาติดต่อให้ขึ้นไปชนที่เหนือ
ใช่
อืม
ท่าน
ท่านสมศักดิ์เทพสุทิน ติดต่อมาให้ไปชน แล้วหนที่แปดเหรอครับ
แปดลงมาก็ชนะที่ตุ้งโพจนตุ้งโพจนกายจันเจ้า
อืม อ๋อ
แสงจันทร์วันเพ็ญจันเจ้า
อ่า ลันดาแสงจันทร์วันเพ็ญจันเจ้าตอนนั้นเดิมพันเท่าไหร่ได้ครับ
ในนั้นเงินพัน น้อย
อืม
600,000เอง
600,000ก็วัวเพิ่งกลับมาจากเหนือ
ครับ
อ๋อก็คือขึ้นไปเหนือนี่ชนหนเดียวใช่ไหมครับ
คนเดียวครับ
อืม หนที่แปดชนะจันเจ้าหนที่เก้าเหรอครับ
ถึงเข้า ที่นาที่ชายขาวไอ้นินจาเนี่ยนินจา
ครับอ๋อ อ่านินไทยเฉลิมพลนินจา แล้วหนสุดท้ายอะครับ
มันตัวตายตุ้งโพ
ชนทุ่งโพ
ไอ้ดอกระโดดก็เดียวไอ้
ไอ้ดอกละโนด
หลังขาวปานตะวัน
อ๋อโหนดลังขาวปานตะวัน
ปานตะวัน
กุหลาบไฟ
คุณหลับไป
อ่าครับ แล้วก็ เหมือนตอนนี้นี่ก็คือหยุดอย่างเป็นทางการแล้วใช่ไหมครับ
ก็ยังดูดา พุทธร่างกายดูงัวผมว่ายังสมบูรณ์ดี
วัวยังพอไปได้อยู่ใช่ไหมครับ
พอไปได้อยู่แต่ว่า
อืม
หมอบอกว่าหยุด
ถ้าใครอยากก็
ใช่
<laughs> ก็ยังฟิตร่างกายไว้อยู่
ยัง
อ่า
ไม่อยู่
ก็ยังสามารถไปต่อได้อีกนะครับ
ยังไปก่อนได้เพราะว่ามัน แต่ว่ามันร่างกายมันยังพอไปได้อยู่
ครับ แต่ร่างกายดีมากเลยนะครับนี่ก็คือไม่ยุบไม่อะไรเลยนะครับ
ยุบนิด
ยุบนิดนิดนิด อืม สายเลือดครับ
ไอ้ซ่อมโดยแสนเกรียงไกร
ใช่ไหม อืมโหนดแสงเกรียงไกรไอ้ซ่อมนี่ก็เป็นลูก
ไอ้ซ่อมนี้มันลูกของไอ้หนึ่งสยาม
สยาม อืมแล้วสายแม่ล่ะครับ
ปานเพชร
อืมไอ้ปานเพชร
ไอ้ขวัญเพชร
ขวัญเพชรครับแล้วไอ้ปานนี้ ผู้ใหญ่ซื้อมาหรือว่าเป็นลูกคอกลูกเพาะเองเลยครับ
ซื้อมาครับ
อืมซื้อมาตอนอายุเท่าไหร่ได้ครับ
ซื้อ มาประมาณสัก4 ปี
4 ปีตอนนั้นก็ไปเห็นวางหรือว่ายังไงครับ
ยังไม่ได้วางอะไรเลย
อ๋อไปวัวใหม่ๆเลยครับ
วัวใหม่มัน ไปเจอ เขาเลี้ยงอยู่ชอบก็บอกเอาบอกขาย100,000
อ๋อ100,000ครับ
สองตัวแสนตัวละ50,000
อ๋อสองตัว100,000มาเป็นคู่กันเอาแล้ว
แต่ว่าจะเอาสักตัวหน่อยไอ้ตาดำ
ลังสาดหัสชัยป่ะครับตาดำอ๋
ใช่มันซื้อมาสองตัวคู่หนึ่ง
อ อืม
มาถึงโอ้ยเด็กแกก็
ครับ
ขอบอกว่าแกต้องเอาไอ้ตาดำ
อ๋อ
บอกยอมไหม
ครับ
แก ให้เกินมา
อืม
ให้ราคาเกินมา
ครับ
คนมันดีกันงงน้อยก็ให้ไปผมเอาไอ้พานไว้
ครับ อื
ไปวางไม่สู้
ครับตอนแรกใช่ไหมครับ
ตอนแรกเราวางไม่สู้
ครับ
ผมก็บอกขายไป ไม่มีคนซื้อ
อืม อืมก็เลยต้องกลับมาทำต่อ
ไม่เขาเลี้ยงไว้ฮะนี่ผม
อืม
ขายเนื้อผมไม่ขายไม่ขายประจำก็ไม่
อืม ครับแล้วทำอีท่าไหนถึงกลับมาวางสู้ขึ้นปล่อยไว้เฉยๆเลยครับ
เฉยไว้เฉยๆแล้วก็มาวางสู้เฉยวางสู้แล้วก็ไป
ก็คือลอง
หัวแรกไปจะไปจนบนป่า
ครับ
สงกรานต์
ครับ
ชน3 วันติดจนวันที่3โปรแกรมจนวันที่ 3วันที่3ไม่ได้ชนเขายก
ครับ อืมเขายกเลิกอ๋ออันนี้เป็นการยกเลิกครั้งแรก
ครั้งแรก
ครับ
ยกเลิกครั้งที่2ก็จนกลับไปติดกับกลางลาลานไอพี่ซิง
อ๋อลังสาดผีสิง
นายโยง
ครับ ก็ไม่ได้ชนกัน
ไม่ได้ชนกันยกเลิกกันไม่กินกัน
อืมเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าโรคระบาดโควิดหรือว่าอะไร
เพราะว่า ไม่ผมไม่ได้ไป
อ๋อ
แล้วก็เด็กมันต่างคนยังไม่รู้มันมาเจ้า
ครับ อ๋อเจ้าของวัวรู้จักกันอ๋อ
รู้จักดีกัน แล้วก็
ก็เลยไม่ได้ชน
ไม่ได้ชนยกเลิกกัน
อืม แล้ววัวนี่เป็นเวทไหนได้ครับ
480
480อืมแล้วตอนนี้นี่เขาผสมหรือว่าให้ลูกบ้างยังครับที่พอตามได้ครับ
ครับลูกมี
ลูกมีแล้วใช่ไหมครับ
ตัวนี้ลูกมันตัวแรกก็ประมาณสัก4 ปีไม่เกิน 4 ปี
4 ปีอืมแล้วพอได้ไปเห็นไปอะไรหน่อยไหมครับ
อยู่ที่นี่เหมือนกัน
อ๋ออยู่ที่นี่อยู่นะ
เดี๋ยวไม่ตอนนี้เราเอาไปเอาตรงของวาไป
อ๋อ
ก็ยังเนี่ยตัวเมียหลายตัวแล้วลูกเล็กๆนะอย่างหลายตัวตอนเนี้ย
ครับ อ๋ออยู่ในฝูง
อยู่ในฝูง
ในทีมงานใช่ไหมครับ
อย่างยาม มีด้วยปานมี
ครับ
ทั้งตัวผู้ตัวเมีย
ให้ติดต่อมาทางเบอร์
098
098ครับ
675
675ครับ
8441
8441ครับ
หรือว่าทาง หมอตู่พลทางตู่พลฟาร์มก็ได้
หมอโสพลฟาร์มก็ได้ครับ
นะ
ได้ครับ แล้วก็ถ้าเปิดแบ่งเนี่ยลูกวัวเรทราคาเริ่มต้นนี่จะอยู่ประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
เปิดดีถามว่า
ก็สักประมาณ30,000นะครับ
ครับประมาณ30,000นะครับแต่ว่าลูกตัวเมียก็เดี๋ยวต้องค่อยมาคุยกันหลังไมค์เพราะว่ามันเป็นสายเลือดที่ต้องเก็บต้องเอาไว้
ก็คุยกันใช่ใช่ครับ
ตอนนี้มีโอ
ทำกัน
เป็นเกือบจะมีแม่วัวสัก32
อืมก็ยังมี
แต่มีลูกประมาณสัก10 กว่าตัวตอนนี้
ได้ครับ
ตัวผู้ตัวเมีย
ได้ครับ
จะติดต่อใครติดต่อก็อันนั้น
ก็
อยากได้
ได้ครับ
เสร็จแล้วก็ตอนนี้เก็บน้ำเก็บไว้
เก็บน้ำเชื้อน้ำเชื้อนี่ขายหลอดเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้
ตอนนี้3,500ครับ
ตอนนี้3,500แล้วมีเครือข่ายที่ไหนบ้างครับ
เครือข่ายตอนนี้ก็มีอยู่ที่หมอโสพล
หมอโสพลครับ
หมอ คนหมอบาว
หมอ
หมอบ่าว
บาว
แล้วก็พัทลุงก็มีที่น้องเจมส์
หมอบ่าวสวนป่า ก็มีที่พี่เจมส์ฟาร์มวัวชนใช่ไหมครับ
เดี๋ยวก็ลุงจักรแกเมาแกไม่ได้ขายมันแกเอาไปใช้เองเอาไป
อ๋อเอาไปใช้ ก็คือชัดๆเลยว่ามีไปที่ไหนบ้าง
ใช่
จะได้ไม่มีการสวมประวัติสวมรอยกัน
เดือนไม่มีที่เดือนไม่มี
โอเคครับยังไงก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ดำมากครับโหนดยอดเด็ดเพชรแสงเกรียงไกร
ครับ เรื่อง
ไอ้แคร่ง ก็ล่าสุดก็แพ้ที่ นครตรัง
มาก่อนจัง
แต่ก่อนหน้านี้ก็ชนะมา2หัวติดต่อกันเลย เป็น ทายาทตัวไหนได้ครับ
ขออนุญาตอย่าได้ตัวนี้
ไอ้แสนเกรียงไกรอะไรพวกนี้ก็คือเป็นสายเดียวกับปานวังคีรีเลย
สายเดียว
อืม คือถูกเจ็บก็คือว่า เข้าหน้าหมดเลยใช่ไหมครับ
เข้าไม่ได้
อืมเข้าไม่ถึง อืม
ก่อนแพ้แล้วแพ้แล้วก็ทำจับกว่าจะจับได้นะ
ครับ
จะแยกออกได้ตั้งนานเนี่ย
อืม
จับไม่ได้มันจนอยู่มันจนอยู่มันจนอยู่
อ๋อก็คือแพ้กติกาไปแล้วแต่ว่าก็ยังสู้อยู่ยังไม่ยอม
สู้อยู่ ไม่ยอม
อืม นี่นะครับ
ว่าจับได้ไม่
ถือว่าใจก็ยังจิตใจยังดีอยู่
แต่ว่ามันสู้ไม่ได้แล้วนะสู้ไม่ได้สู้เจ็บสู้ไม่ได้
อืม ครับ ครับ แต่ก็ยังมีใจอยู่
ยังมันจะจนอยู่
ครับ นี่นะครับ ก็ยังถือว่าเอายังเอาไว้เก็บไว้อยู่
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ครับ
ผมว่ามันอายุยังน้อย
อายุประมาณกี่ปีได้ครับ
มา 5-6 ปี
5-6ปี
ยังมาทำเองด้วย
อืม วัวทำเองแต่งเองเลี้ยงเอง
มาสั่งผสมมาเลย
อ๋อสั่งผสมมาเลย
มาผสมที่บ้านนี้
อืม ผสมเทียมบ้านนี้เลยใช่ไหมครับ
ผมเตรียมได้บ้านเลยพ่อมันพี่ของไอ้ปานเพชรนะ
อืมครับ ก็ถือว่าเป็นลูกคอกอีกตัวหนึ่งใช่ครับลูกคอกอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ
ใช่ใช่
นี่ครับร่างกายก็อยู่ดีมากนะครับ ตัวนี้ก็ผู้ใหญ่ดำซื้อเข้ามาใหม่ใช่ไหมครับ
ครับ
ซื้อมาราคาเท่าไหร่ได้ครับ
6 เบอร์หน้าไหม
ซื้อมา65,000เป็นลูกตัวไหนนะครับ
เพชรร้อยป่าเขาบอกเพชร
เพชรร้อยป่าซื้อมาได้กี่เดือนแล้วครับ
อาทิตย์ที่แล้วนี่
อ๋ออาทิตย์ที่แล้วแล้วเอารับเข้ามาเข้าค่ายใหม่นะครับ
ครับครับครับ
ก็รอชมรอติดตามกันนะครับ
ครับครับ
แล้ว
ส่วนมากวัวที่นี่นะ
ครับ
มันมีงัวสายไอ้ปานมาสายไอ้ส้มเนี่ย
ครับ
แต่ตัวนี้ตัวเดียวที่ไม่ใช่ไอ้นี่ก็
อ๋อมีตัวนี้ตัวเดียวที่ไม่ใช่อ๋อ
มาจากความ
แล้ว
เนี่ยสายส้มมาไอ้นี่ลูก
ตัวนี้สายซ่อม
แม่มันลูกไอ้ส้ม
ลูกไอ้ซ่อมครับ
แม่มันนะ
แม่มันลูกไอ้ซ่อมครับ
พ่อมันไอ้ บังเอิญไอ้เนี่ย
บังเอิญตัวลังสาดใช่ไหมครับ
บังเอิญบังเอิญที่มาจากนครวัวอะไรนั่นเหมือนกัน
น่าจะลังสาดพ่อสายเดียว
หลังชาติหลังชาติ
บัง
พ่อของไอ้หัวแดงเจสุปากนครใช่ไหมครับน่าจะใช่นะ
เออน่า
น่าจะใช่
บังเอิญ
จะใช่
ใช่ใช่ใช่ไม่ได้ไม่น่าใช่เลย
บังเอิญ ลังสาดบังเอิญก็พ่อ ก็คือตัวนี้ก็มีศักดิ์เป็นพี่น้องกับไอ้หัวแดงเจสุปากนคร
นะ
ลูกบังเอิญเหมือนกันใช่ไหมครับ
มาเกิดที่ในความนี้ในความในคืวามปานนี่แหละ
อ ม ครับแล้วแต่นี่ยังไม่ได้มีไฟชนใช่ไหมยังเป็นวัวใหม่อยู่ใช่ไหมครับ
ยังว่ามาอยู่
อืมแต่ร่างกาย
แต่วางดีตัวนี้วางดีครับมีคนเขาซื้อหลายตังค์แล้วเขาไม่ยอมืขาย
ตัวนี้ อ ม อืมมีคนมาขอไว้เท่าไหร่ได้ครับประมาณ
ประมาณหลักแสนขึ้น 200,000นะ200,000
หลัก 200,000ขึ้นใช่ไหมครับ
180,000 200,000ก็ถ้าเดือมาแต่ว่าเราไม่รับฟัง
อืมเรายังเอาเก็บไว้อยู่ใช่ครับ
พอเปิดมาก็ตั้งมาตั้งแต่ไล่มา220,000
อืมครับ
150,000 180,000บอกว่าไม่ต้อง
อืมเขาไล่ไล่มาเรื่อยอืม
ว่าเก็บไว้ใจให้เองครับ
ครับเก็บไว้ใช้งานเองแล้วตัวนี้ล่ะครับ
อันนี้หัวลูก มันออกมาในฝูงเอง
อ๋อลูกจากในฝูงใช่ไหมครับ
ลูกไอ้ มันเป็นหลานของ ที่นี่มันมีไอ้นู่นอยู่ตัวหนึ่งชวนสิบัวเหมือนกัน
อืม
ไอ้ตัวไอ้สาวจอมโหด
ขาวจอมโหด ขาวจอมโหดนี่ถ้า ใช่ไอ้ที่วงเล็บใจสิงหรือเปล่าใช่
ใช่ใช่จอมโหด
ขาวอัศวินจอมโหดวงเล็บไอ้ใจสิงอ๋อ
อัศวินใจสิงห์
อัศวินใจสิง
ดั้งเดิมที่นี่
นี่ อ๋อวัวดั้งเดิมอยู่ที่ค่ายนี้เลยอยู่ที่
อยู่นี่ อยู่ใกล้นี่แล้วก็
คอกนี้
หยุดชวนไปอยู่ในค่ายนี้เรียนให้ไปอยู่ไปผสมอยู่ในความของไอ้ปานนี่แหละ
อ๋อ อ๋อ แล้วพอรู้ไหมครับว่าสายแม่สายไหนครับ
สายแม่มันสายแม่มัน อยู่ก็ไอ้แท่งอันนี้แม่มันไอ้ภาคภูมิ สายแม่มัน
อ๋อลูกภาคภูมิ
รวยภาคภูมิ
นี่ครับก็จะเป็นสายตังแท้
ใช่
แล้วตัวนี้ได้วางได้แต่งได้ทำยังครับหรือยังเลยใช่ไหมครับ
ยัง มันไอ้นี่มันนิสัยไม่ดีมันตื่นคนชอบตื่นชอบขึ้นรถยากนะนี่ก็
อ๋อ แต่นี่ประมาณกี่ปีได้แล้วครับ
ประมาณ4 ปีกว่าแล้ว
4 ปีกว่าแล้วแต่ร่างกายถือว่า ใช้ได้อยู่นะครับ
นี่ขึ้นรถอ๋อเฮ้ต้องเรียน
ได้ครับก็จะมีประมาณนี้ในค่ายในขอเบอร์ติดต่ออีกรอบนึงครับเผื่อใครอยากสนใจน้ำเชื้อปานวังคีรีครับ
อ๋อ 098ครับ
098ครับ
675
675ครับ
8441
8441ครับหรือติดต่อ ทีมงานที่ถือน้ำเชื้อไว้ก็มีพี่โสพลนะครับแล้วก็พี่
ครับ หมอบ่าว
หมอบ่าวนะครับ
แล้วก็น้องเจมส์
ครับพี่เจมส์ฟาร์มวัวชนนะครับ ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ดำมากๆครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับผมครับ